สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับสูงเนินโคราชครับวันนี้ 21 กรกฎาคม 2563 ครับก็อยู่สวน คือจากนี้เป็นต้นไปไม่ต้องถามแล้วผมอยู่สวนวันไหนหยุดวันไหนคือผมออกจากงานประจำแล้วอยู่สวนตลอดเวลานะครับเนาะก็อยู่กับสวนนี่แหละครับเพาะชำติดตาต่อกิ่งต้นกิ่งทาบกิ่งอยู่ในสวนนี่แหละครับทำโน่นทำนี่ทำนั่นอยู่ในสวนนะครับยิ่งเรามีโปรเจกต์ทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยอินทรีย์เรามีโปรเจกต์ทำดินปลูกแบบนี้ครับก็จะอยู่ในสวนค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถเข้ามาหากันได้ตลอดเวลานะครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ถ้าเข้ามาปุ๊บอยากพูดอยากถามเรื่องอะไรอ่ะเรานั่งพูดคุยกันตลอดเวลาได้เลยแต่ถ้าวันธรรมดาเนาะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ขอแบ่ง2ช่วงเวลาครับเราจะนั่งพูดคุยกันช่วง 10 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้าช่วงเช้าเนาะช่วงบ่ายก็บ่าย2ถึงบ่าย3นะครับจะนั่งพูดคุยประมาณช่วงเช้า1ชั่วโมงช่วงบ่าย1ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นพยายามมาให้ตรงตามเวลานี้นะครับเพราะว่าผมก็ต้องทำงานในสวนด้วยนะครับทำงานสวนด้วยถ้าคือคิดดูเดี๋ยวคนนี้เข้ามาออกไปนั่งคุยคนนี้ออกไปนั่งคุยคนนี้แล้วออกไปมันก็จะไม่มีเวลาทำสวนของเจ้าของก็เลยขอเวลาทำสวนด้วยวันธรรมดานะครับเราจะนั่งพูดคุยกัน 10 ถึง 11 บ่าย2ถึงบ่าย3นอกนั้นจะขอเวลาทำสวนเพาะชำติดตาต่อกิ่งตอนกิ่งทำปงทำปุ๋ยนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์มาได้ตลอดเวลาอย่างวันนี้วันอาทิตย์ที่21นะครับอยู่สวนทั้งวันนะครับมาได้ตลอดเวลานะครับก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อต้นไม้มาแบ่งปันประสบการณ์มาพูดมาคุยได้เลยนะครับเนาะออกจากงานประจำแล้วนะครับมีเวลาเยอะแล้วอยู่สวนแล้วนะครับก็วันที่5กรกฎาคมเดือนหน้านะครับ5กรกฎาคมเจอกันที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนาะ จะปรับตัว กับอย่างไรในยุคโควิดนะครับกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะก็วันที่5เจอกันที่พิพิธภัณฑ์เกษตรนะครับผมรอบวันอาทิตย์ที่5เนาะรอบบ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับหนังสือยังมีเหมือนเดิมตลอดเวลาครับหนังสือนะครับเนาะติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0872321139 ไลน์เวลา add ไลน์ผมนะครับมันจะมีช่องไลน์ ID กับช่องหมายเลขโทรศัพท์ให้เขียวๆอยู่ตรงช่องไลน์ ID คือไลน์ ID ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไปครับ 0872321139 กดค้นหาก็จะขึ้นไร่อรหันต์อย่าเซฟเบอร์ไลน์ไม่ขึ้นอย่าเอาเบอร์โทรศัพท์ไปใส่ตรงช่องหมายเลขโทรศัพท์ไลน์ไม่ขึ้นต้องใส่ช่องไลน์ ID เท่านั้นเนาะก็ทักทายเข้ามาได้ทางไลน์ครับหนังสือมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธ.ก.ส.นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเล่มนี้ตอบโจทย์มือใหม่นะครับแล้วก็ อบรมรอฟังข่าวก่อนนะครับว่าเขาจะให้เรา รวมตัวกันได้กี่คนเท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับรอฟังข่าวเนาะก็ช้าสุดก็น่าจะ ต้นสิงหาเร็วสุดน่าจะปลายกรกฎานะครับอบรมแล้วก็ต้นไม้มีอะไรยังไงมั่งเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตนะครับสามารถเข้าไปดูได้ว่าเรามีต้นไม้อะไรเท่าไหร่ต้นเป็นยังไงความสูงขนาดไหนราคาเท่าไหร่นะครับดูได้ในช่อง YouTube ไร่อรหันต์สไตล์ช่อง YouTube เราชื่อไร่อรหันต์สไตล์นะครับมีคำว่าสไตล์ต่อท้ายด้วยสามารถเข้าไปดูเรื่องราวต่างๆการทำเกษตรโอ้เยอะแยะมากมายอยู่นะครับ ช่องเราย้ำนะครับไร่อรหันต์สไตล์มีคำว่าสไตล์ต่อท้ายเป็นภาษาไทยส่วนเจอผมในช่องอื่นในคลิปอื่นก็คนอื่นเอาไปลงครับนั้นไม่ใช่ช่องเราเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยกับดินปลูกกำลังจะทำรอนะครับ น้ำหมักต่างๆกำลังจะทำเพื่อจำหน่ายรอนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาหาผมได้ตลอดเวลานะครับ ออกจากงานประจำแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการแบ่งปันประสบการณ์พูดคุยกันนะครับ วันที่ 5 ที่จะไปพิพิธภัณฑ์นะครับ มิตรรักแฟนเพลงเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ โดยเฉพาะคนกรุงเทพเยอะมากนะครับ ก็สามารถไปเจอกันได้ ถ้าอยากได้ต้นไม้เนาะ อยากได้ต้นไม้ อยากได้ปุ๋ย อยากได้แกลบดิบ อยากได้แกลบดำ อยากได้ขี้วัวอะไรพวกนั้นนะครับ ก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ โดยเฉพาะต้นไม้สั่งเข้ามาเยอะ รถผมมันเป็นรถ 4 ประตูเนาะ ข้างหลังมันก็พื้นเนื้อที่ก็จะไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้เราก็รับเฉพาะเท่าที่เราไปได้นะครับ ก็สั่งมาก่อนได้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ ส่วนไร่อรหันต์อยู่บ้านกุดปลาเข็ง ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน โคราช ตั้ง GPS เลย ไร่อรหันต์ถึงอย่างแน่นอน หรือไม่ก็โทรมาหาผมก่อน 0872321139 รับทุกสาย โทรกลับทุกมิสคอลนะครับ ก็เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กันเรื่องราวต่างๆ การทำเกษตรนะครับ ก็สามารถเข้ามาแบ่งปันกันได้เนาะ ออกจากงานประจำแล้ว อยู่สวนประจำแล้ว ไม่ต้องถามว่าหยุดวันไหน อยู่สวนวันไหน อยู่ตลอดเวลานะครับ จะให้ชัวร์ก็ติ๊ดเข้ามาก่อนหน่อย เผื่อออกไปทำธุระข้างนอก อาจจะสวนทางกันนะครับ แล้วเจอกันครับ ไร่อรหันต์สูงเนินโคราช GPS ไร่อรหันต์